ไมโครพลาสติกที่อาจทำร้ายสิ่งแวดล้อมและแม้กระทั่งตัวเรา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราบอกกับคุณอย่างนั้น นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบกับสิ่งเหล่านี้ในทุกส่วนร่างกายของคุณ สิ่งที่เรียกว่าไมโครพลาสติก สิ่งเหล่านี้มันคืออะไร ไมโครพลาสติกนั้นคืออนุภาคที่สามารถพบในลำไส้ในเลือดและในสมอง พวกมันจะอุดตันหลอดเลือดแดงที่เชื่อมโยงสู่หัวใจและฮอร์โมน การหยุดชะงักของไมโครพลาสติกคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพขวดพลาสติกที่ถูกโยนลงสู่มหาสมุทร มันนั้นถูกโยนทิ้งไปรอบๆ คลื่นที่ซัดเข้าหาก้อนหิน มันแบ่งออกเป็นขนาดเล็กลงและชิ้นเล็กลง ชิ้นส่วนที่คุณสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ไมโครพลาสติกนั้นมีขนาดเล็กเกินกว่าจะมองเห็นได้ นาโนพลาสติก โลกทั้งใบถูกเจาะทะลุด้วยไมโครพลาสติก มันเป็นจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร มันอยู่บนภูเขาสูง คุณสูดมัน คุณดื่มมัน คุณกินมัน มันอยู่ทุกหนทุกแห่งทั้งหมดเป็นเพราะมนุษย์ให้กำเนิดประมาณ 380 ล้านตันของขยะพลาสติกของทุกปี แม้ว่าคุณจะมีการใช้เพียงครั้งเดียวก็ตาม พลาสติกจากชีวิตของคุณ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าคุณมีส่วนร่วมเพราะในทุกวันนั้นงานซักรีดทุกครั้งที่คุณซักผ้า เส้นใยพลาสติกเช่นโพลีเอสเตอร์หรือสแปนเด็กซ์ตัวจิ๋วนั้นจะถูกทิ้งลงไปในน้ำในระบบนิเวศ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียได้มีการศึกษาที่จะจัดการกับแหล่งที่มานี้ ซึ่งสร้างมลพิษตามหนึ่งในนั้น นักวิจัย1ใน3ของทั้งหมดของมลพิษในโลก มหาสมุทรสามารถติดตามย้อนกลับไปได้ การซักรีดสามารถเข้าถึงได้มากถึง 80% ใช่ ทีมงานกำลังพัฒนาอุปกรณ์สำหรับต่อเข้ากับเครื่องซักผ้าและมันจะกรองพลาสติกออก มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ชั้นสูง การกรองนั้นจะดึงไมโครไฟเบอร์และพลาสติก ทีมงานแสดงให้เห็นว่ามันคืออะไร เครื่องซักผ้านั้นได้พ่นสิ่งเหล่านี้ออกมาลอยอยู่รอบๆ เส้นใยพลาสติกจากผ้าห่มในตัวกรองน้ำจะสะอาดและเส้นใยพลาสติกก็มาแล้ว หากไม่ใช่เพื่อตัวกรองของคุณ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการซักรีดจึงเป็นปัญหาใหญ่ ใช่ ความกังวลมากกว่านั้นก็คือเส้นใยสีส้มคือสิ่งที่กล่าวมา คุณสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนกล้องจุลทรรศน์ชั้นสูงขนาดใหญ่ดูสิ่งเหล่านี้ได้ พาสต้าสีเทาคือลักษณะที่มันคล้าย มันมีความเล็กมาก ไมโครพลาสติกนั้นบางกว่าเส้นผมของมนุษย์และเล็กกว่าลงถึง 8 เท่า นี่คือความเล็กขนาด 500 นาโนเมตร พวกมันสามารถเข้าไปในรกของหญิงที่ตั้งครรภ์ได้